สวัสดีครับผม คลิปนี้เรายังคงอยู่กันในสวนไผ่อีกเช่นเคยนะครับ เพราะว่ามีคำถามจากสมาชิกท่านหนึ่งนะครับ มีข้อสงสัยจากสมาชิกท่านหนึ่งว่า ไผ่ซางหม่นกับไผ่ปักกิ่งเนี่ยอย่างไหนน่าปลูกกว่ากัน ไผ่ชนิดไหนน่าปลูกกว่ากัน ไผ่ชนิดไหนดีกว่ากัน ไผ่ทั้งสองชนิดนี้เนี่ยมันมีข้อแตกต่างกันอย่างไร คลิปนี้ผมขอบอกตรงๆเลยนะครับว่ามันตอบยากเหมือนกันนะ มันเหมือนกับเอาความแกร่งสวยแบบกลางๆมาประชันกับความสวยงามแบบอลังการงานสร้างนะ เพราะว่าไผ่ทั้งสองชนิดนี้เนี่ยเป็นไผ่คนละขนาดกันนะครับ ซึ่งรายละเอียดที่ชัดเจนของไผ่ทั้งสองชนิดนี้เนี่ย ผมก็ได้ทำเป็นคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะ สามารถเข้าชมได้แบบเต็มๆเลยหลังจบคลิปนี้นะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมจะมาอธิบายให้เห็นข้อแตกต่างที่ชัดเจนของไผ่ทั้งสองชนิดนี้แบบฟันธงไปเลยดีกว่า ซึ่งผมก็ได้รวบรวมและได้แยกไว้เป็นข้อๆนะครับ มีทั้งหมด สิบ อย่างดังนี้ครับ หนึ่ง ความสวยของกอ ผมจะให้ดูไผ่ซางหม่นกอนี้ก่อน ไผ่ซางหม่นเป็นไผ่ขนาดกลางๆนะครับ ไม่ใช่ไผ่ขนาดใหญ่นะ แต่พออายุกอมากขึ้นลำก็จะมีขนาดใหญ่ด้วยนะครับ เป็นไผ่ที่ขึ้นลำตรงสวย ส่วนไผ่ปักกิ่งเนี่ยก็เป็นไผ่ขนาดใหญ่เลยแหละ อยู่ในตระกูลเดนโดเซลมัสนะครับ พวก giant ประมาณนี้แหละ เป็นไผ่ที่มีลำขนาดใหญ่ ลำไผ่ขึ้นตรงสวยเหมือนกัน อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่ปลูกของเราด้วยนะ ขึ้นอยู่กับความอุดมสมบูรณ์ของดินปลูกของเราด้วย ยิ่งถ้าปลูกไผ่ไว้ใต้ร่มเงา มีแสงนิดหน่อยเนี่ยมันก็จะดิ่งขึ้นตรง และแทบไม่มีแขนงเลยนะครับ หากเปรียบเทียบความสวยของกอ มันก็แล้วแต่คนชอบนะ บางคนชอบไผ่ขนาดกลางไม่ชอบไผ่ขนาดใหญ่ ก็เลือกซางหม่น แต่ถ้าชอบความสวยแบบ big size ก็เลือกปักกิ่งนะครับ นี่คือข้อแตกต่างอย่างที่หนึ่งนะครับ สวยแบบขนาดกลางๆ กับสวยแบบอลังการงานสร้าง ข้อแตกต่างอย่างที่สองก็คือขนาดของลำ ลำของไผ่ซางหม่นเนี่ยจะเป็นลำขนาดกลางๆ ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับท่อ พี วี ซี ขนาด สาม นิ้วแล้ว ก็ถือว่าสูสีกับท่อ พี วี ซี นะครับ ไผ่ซางหม่นกอนี้มีอายุ สี่ ปีนะครับ ที่ผมนำมาเทียบกับท่อ สาม นิ้วให้ดู จะเห็นว่ามีขนาดใกล้เคียงกันอยู่นะ ใกล้เคียงกับท่อ สาม นิ้วอยู่ ส่วนภาพนี้ก็คือไผ่ปักกิ่งอายุแค่ หนึ่ง ปี สอง เดือน จะเห็นว่ามีขนาดใหญ่กว่าท่อ สาม นิ้วอีก ซึ่งไผ่ปักกิ่งเนี่ยมันจะมีการพัฒนาลำให้มีขนาดใหญ่ได้ภายใน หนึ่ง ฤดูกาลเท่านั้นนะครับ กอนี้ หนึ่ง ปี สอง เดือนเองนะ คลิปก่อนหน้านี้ผมเคยเอากอนี้ลงไปแล้วนะครับ ลำไผ่ปักกิ่งจะมีขนาดใหญ่กว่าไผ่ซางหม่นอย่างแน่นอน เพราะว่ามันจัดอยู่ในตระกูลไผ่ยักษ์นะครับ การพัฒนาลำไผ่ก็ไวกว่า ซางหม่นกอนี้อายุ สี่ ปี เมื่อเทียบกับไผ่ปักกิ่งกอนี้อายุแค่ปี สอง เดือนเอง ไผ่ปักกิ่งมีลำขนาดใหญ่กว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ทั้งทั้งที่อายุของไผ่ห่างกัน สาม ปี นี่คือไผ่ที่ผมปลูกไว้ในสวนผมเอง นี่คือข้อแตกต่างอย่างที่สองคือขนาดของลำไผ่ ไผ่ปักกิ่งเมื่ออายุปลูกเท่ากันย่อมมีการพัฒนาลำที่ไวกว่าใหญ่กว่าไผ่ซางหม่นอย่างแน่นอน ข้อแตกต่างอย่างที่สามก็คือความสูงของลำ ความสูงของไผ่ทั้งสองชนิดนี้นะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยจะสูสีกันคือประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตร และนี่ก็คือความสูงของไผ่ซางหม่นอายุ สี่ ปี ตามคลิปนี้เลยส่วนคลิปนี้คือความสูงของไผ่ปักกิ่งอายุแค่ หนึ่ง ปี สอง เดือน จะเห็นว่าไผ่ปักกิ่งนอกจากจะมีการพัฒนาลำที่ไวกว่าแล้วเนี่ย เมื่ออายุก่อมากขึ้นไผ่ปักกิ่งก็ย่อมสูงกว่าไผ่ซางหม่นอย่างแน่นอน เพราะว่าเป็นไผ่ขนาดยักษ์นั่นเอง นี่คือข้อแตกต่างอย่างที่สาม ความสูงของลำ ไผ่ปักกิ่งย่อมชนะอยู่แล้วนะครับทีนี้มาดูข้อแตกต่างอย่างที่สี่ก็คือความแกร่งของลำ ความแกร่งของลำไผ่ก็ถือว่าสูสีกันนะครับ แต่ว่าช่วงโคนของไผ่ปักกิ่งเนี่ยมันจะไม่ตันเหมือนไผ่ซางหม่นนะ นี่คือรอยตัดของไผ่ซางหม่นที่มีลักษณะตันนะครับ ผมเอามาให้ดู ส่วนภาพนี้คือรอยตัดของไผ่ปักกิ่งอายุกอห้าปีนะครับ จะเห็นว่ามันจะไม่ตันเหมือนไผ่ซางหม่นนะ แต่ว่าลำมีขนาดใหญ่กว่าอย่างเห็นได้ชัด เนื้อไม้ไผ่ก็ค่อนข้างหนาด้วยนะในข้อนี้ความแกร่งของลำถือว่าสูสีกัน ประโยชน์ใช้สอยอาจจะแตกต่างกันบ้าง ไผ่ซางหม่นโคนกอจะตัน ส่วนไผ่ปักกิ่งเนี่ยตรงโคนกอมันก็จะกลวง แต่ความแกร่งก็ไม่แพ้กันนะครับ นี่คือข้อแตกต่างอย่างที่สี่ อย่างที่ห้าก็คือคราบแป้งที่ลำ ไผ่ทั้งสองชนิดนี้จะมีคราบแป้งสีขาวเกาะที่ลำอ่อนนะครับ ค่อนข้างหนาเหมือนกัน นี่คือคราบแป้งที่เกาะบนลำอ่อนของไผ่ซางหม่น นำมาให้ชมและนี่ก็คือคราบแป้งที่เกาะบนลำอ่อนของไผ่ปักกิ่ง ก็ถือว่าสวยงามไม่แพ้กัน อันนี้ถือว่าไม่แตกต่างเท่าไหร่นะครับ อย่างที่หกก็คือขนาดของใบไผ่ ใบของไผ่ซางหม่นจะมีขนาดเล็กกว่าใบของไผ่ปักกิ่งเมื่อเทียบกับขวดน้ำดื่มขนาด หกร้อยมิลลิลิตร ส่วนภาพนี้ก็คือใบของไผ่ปักกิ่งเมื่อเทียบกับขวดน้ำดื่มขนาด หกร้อยมิลลิลิตร เหมือนกันนะครับ จะเห็นได้ว่าใบของไผ่ปักกิ่งเนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่าไผ่ซางหม่นอย่างเห็นได้ชัด และนี่ก็คือข้อแตกต่าง ใบที่มีขนาดใหญ่เนี่ยย่อมใช้ประโยชน์ได้มากกว่านั่นเอง ส่วนข้อแตกต่างอย่างที่เจ็ดก็คือรสชาติของหน่อไม้ หน่อไม้ของไผ่ซางหม่นเนี่ยจะนวลนุ่มนะครับ แต่กินสดไม่ได้นะ ทั้งสองชนิดนี้นะเป็นไผ่ที่กินสดไม่ได้ หน่อไม้ไผ่ซางหม่นจะอ่อนนุ่ม ถ้าห่มหน่อได้ดีเสี้ยนก็น้อยด้วยนะ แต่หน่อไม้ของไผ่ปักกิ่งเนี่ยนอกจากจะอ่อนนุ่มแล้วเนี่ยยังมีความมันนิดๆนะครับ มีความมันนิดๆด้วยนะ อันนี้คือจุดเด่นของเขาเลยแหละ แถมยังเสี้ยนน้อยด้วย และที่สำคัญได้น้ำหนักมากกว่าหน่อไม้ของไผ่ซางหม่น นี่คือข้อแตกต่างอย่างที่เจ็ด ลำไผ่มีขนาดใหญ่ หน่อไม้ก็ต้องมีขนาดใหญ่ด้วย แปด พื้นที่ปลูก ไผ่ทั้งสองชนิดนี้สามารถปลูกได้ทุกสภาพดินเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ดินทราย ดินร่วนปนทราย ปลูกบนดินเหนียว ปลูกบนพื้นที่ภูเขา ลูกรัง สามารถปลูกได้หมดครับ เพราะว่า สี่ห้า ปีก่อนเนี่ยผมก็ได้ทดลองปลูกมาทุกสภาพดินเลย ก็ผ่านฉลุยนะครับ อันนี้ไม่ได้เชียร์ให้ปลูกไผ่นะ คือข้อมูลเนี่ยผมรวบรวมจากประสบการณ์ที่ทำสวนไผ่มานะครับ มาเล่าให้ฟัง สามารถปลูกได้ทุกสภาพดิน แถมยังทนแล้งอีกต่างหากนะครับ เก้า การขยายพันธุ์ ไผ่ซางหม่นจะขยายพันธุ์ยากกว่าไผ่ปักกิ่งอยู่นะ เนื่องจากแทบไม่มีรากอากาศให้เห็นที่กิ่งเลยนะครับ นอกจากปลูกบนที่อุดมสมบูรณ์ถึงจะมีรากอากาศให้เห็น และนี่ก็คือกิ่งตอนของไผ่ซางหม่น จากสวนผมเองนะ ผมเพิ่งตอนกิ่งได้เจ็ดวันนี่แหละ กิ่งลักษณะนี้มันมีรากอากาศอยู่แล้วนะครับ พื้นที่ปลูกตรงนี้มันเป็นดินข้างห้วย ก็เลยเห็นรากอากาศ ซึ่งกิ่งพันธุ์เนี่ยผมจะเลือกจากรากอากาศทั้งนั้นนะครับ และนี่ก็คือกิ่งตอนของไผ่ปักกิ่ง กิ่งตอนของไผ่ปักกิ่งเนี่ยที่ผมเลือกจะมีรากอากาศทุกกิ่งนะครับ ถึงตอนกิ่งนะ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้การขยายพันธุ์ง่ายกว่าไผ่ซางหม่นนะครับ เพราะว่าไผ่ปักกิ่งเขาจะมีรากอากาศให้เห็น พื้นที่ต้องอุดมสมบูรณ์ด้วยนะ ถึงจะมี และก็อายุกอต้องได้ด้วย ไผ่ทั้งสองชนิดนี้นิยมขยายพันธุ์ด้วยการตอนกิ่งนะครับ การขุดเหง้าก็มีอยู่นะ แต่การขุดเหง้าเนี่ยเขาไม่นิยมกันเท่าไหร่นะครับ นอกจากสวนไหนที่มีคนงานอะไรเยอะแยะเนี่ย แต่สวนผมเน้นทำเองคนเดียว ทุกกิ่งผมจะเลือกเองทำเอง การขุดเหง้าจึงไม่ค่อยอยากทำนะครับ เพราะว่ามันมีขนาดใหญ่มาก และที่สำคัญนะไผ่ทั้งสองชนิดนี้เนี่ยเหง้าแกร่งมากต้องใช้สตินตัดนะ นี่คือข้อแตกต่างอย่างที่เก้านะครับ ก็คือกิ่งซางหม่นจะไม่มีรากอากาศ แต่ปักกิ่งมีรากอากาศ เพราะฉะนั้นแล้วปักกิ่งจึงขยายพันธุ์ได้ง่ายกว่าซางหม่น แต่ราคาปักกิ่งแพงกว่าซางหม่นอยู่นะ อย่างที่สิบก็คือหนามและการบริหารจัดการกอ ไผ่ทั้งสองชนิดนี้นะครับที่ผมนำมาให้ชมนี้ทั้งซางหม่นและก็ปักกิ่ง เป็นไผ่ที่มีกอโล่งสวยมีการบริหารจัดการกอง่ายมากเพราะเป็นไผ่ที่ไม่มีหนามนั่นเองและที่สำคัญไผ่ทั้งสองชนิดนี้ยังสามารถให้ผลผลิตนอกฤดูกาลได้นะครับ แต่ว่าไผ่ปักกิ่งจะให้หน่อดกกว่าซางหม่นอยู่นะและขนาดหน่อไม้เนี่ยก็มีน้ำหนักที่มากกว่าไผ่ซางหม่นเพราะว่าเป็นไผ่ยักษ์ส่วนใหญ่แล้วไผ่ซางหม่นเนี่ยจะปลูกไว้ใช้ลำมากกว่าการผลิตหน่อไม้นอกฤดูนะครับแต่ไผ่ปักกิ่งเนี่ยจากที่ผมได้ทดลองให้น้ำเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมานี่แหละเพื่อให้ออกนอกฤดูผลปรากฏว่าหน่อไม้ออกรอบกอเลยให้หน่อดกมากครับไผ่ปักกิ่งเนี่ย ซึ่งเรื่องนี้ผมก็เคยนำเสนอเป็นคลิปวิดีโอน่าจะช่วงเดือนเมษาพฤษภานี่แหละผมทำเป็นคลิปไว้แล้วนะที่ออกหน่อยี่สิบหน่อรอบกอแหละนอกจากนี้ลำไผ่ที่มีขนาดใหญ่ของไผ่ปักกิ่งเนี่ยยังสามารถนำมาทำเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่สวยๆ ให้มันดูอลังการงานสร้างแบบ ไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครนะก็จะช่วยเพิ่มมูลค่าได้อีกนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือข้อแตกต่างของไผ่ปักกิ่งกับไผ่ซางหม่นที่ผมนำมาเปรียบเทียบให้ชมนะครับ ถ้าหากถามผมว่าไผ่ชนิดไหนน่าปลูกมากกว่ากัน อันนี้ท่านผู้ชมก็ต้องพิจารณาเอาเองนะครับ แต่โดยทั่วไปแล้วไผ่ซางหม่นเนี่ยเขาเน้นใช้ลำมากกว่าส่วนไผ่ปักกิ่งเนี่ยมันได้ทั้งสองอย่างโดยเฉพาะการผลิตหน่อไม้นอกฤดู ที่สามารถให้หน่อดกมากนะครับยอมรับว่าดกมากอันนี้ผมทดลองมาแล้วนะ โดยส่วนตัวผมคิดว่าไผ่ทั้งสองชนิดนี้เนี่ยเป็นไผ่เศรษฐกิจที่น่าติดสวนไว้ไม่ว่าจะเน้นผลิตหน่อไม้นอกฤดูหรือ ปลูกไว้รับประทานในครัวเรือนปลูกไว้เป็นร่มเงาข้างบ้านเป็นร่มเงาไว้กลางสวนมันก็จะดูร่มรื่นหรือถ้าเน้นใช้ลำไว้ทำกระท่อมไม้ไผ่สวยๆทำเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่สวยเนี่ย ไผ่ทั้งสองชนิดนี้ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะครับครบวงจรเลยไม่ว่าจะเป็นซางหม่นหรือปักกิ่ง แต่ในช่วงที่ผมทำคลิปนี้คือวันนี้เลยวันที่สี่เดือนกันยายนปีหกสามนี้ราคากิ่งพันธุ์ของไผ่ปักกิ่งยังคงแพงกว่าไผ่ซางหม่นหลายเท่าตัวอยู่นะ ยังไงก็อย่าลืมอย่างที่ผมเคยบอกไว้ในหลายคลิปนะครับปลูกไว้ขยายเองลงทุนน้อยค่อยๆต่อยอดจากกอเดิมดีกว่าการลงทุนครั้งเดียวหรือถ้าเห็นช่องทางการตลาดที่สามารถกระจายผลผลิตได้ก็เป็นสิ่งที่น่าลงทุนนะครับสำหรับไผ่ปักกิ่งหรือไผ่ซางหม่นเพราะว่าไผ่เป็นพืชที่ให้ผลผลิตไวคืนทุนไวแตกกอไวและก็มีการขยายพันธุ์ได้ง่ายบ้างยากบ้างตามชนิดของไผ่นะครับ ซึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับไผ่การขยายพันธุ์การปลูกอะไรต่างๆผมก็ได้ทำเป็นคลิปวิดีโอไว้ทั้งหมดแล้วนะครับก่อนจบคลิปนี้มันก็จะมีลิงก์วิดีโอโชว์ขึ้นผมจัดเป็น playlist ไว้เรียบร้อยแล้วก็สามารถคลิกเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่สนใจกำลังคิดจะปลูกไผ่หรือกำลังเลือกสายพันธุ์ไผ่ก็ลองพิจารณาดูชอบแบบไหนก็จัดไปแล้วแต่พิจารณานะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาตลอดเลยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ